จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2525 ได้อนุมัติและประกาศให้วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และเห็นชอบให้มีการจัดกิจกรรมพิเศษเนื่องในโอกาสนี้ ซึ่งในปี 2558 ประกอบด้วยการจัดงานแถลงข่าววันผู้สูงอายุแห่งชาติ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2558 ณ ห้องราชา 1 โรงแรมปรินซ์พาเลส กรุงเทพมหานคร ในงานแถลงข่าวได้จัดนิทรรศการสิ่งประดิษฐ์เพื่อผู้สูงอายุที่ได้รับรางวัล และบูธภูมิปัญญาผู้สูงอายุอาทิ การปั้นขนมลูกชุบ และปั้นเทียนกุหลาบแก้ว และมีหุ่นยนต์น้องดินสอ นวัตกรรมเพื่อดูแลผู้สูงอายุมาสร้างสีสันภายในงานอีกด้วย และการจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติเมื่อวันพุธที่ 8 เมษายน 2558 ณ ห้องวิภาวดีบอลรูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร โดยวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้เพื่อการรณรงค์สร้างกระแสให้สังคม ตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมสูงอายุและประชาคมอาเซียน โดยส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนำศักยภาพ ความรู้ประสบการณ์ ความสามารถภูมิปัญญาของผู้สูงอายุ ในการทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชน สังคม และประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง การจัดงานในวันผู้สูงอายุแห่งชาติปี 2558 ในครั้งนี้ ได้จัดขึ้นตามแนวคิดภูมิปัญญาผู้สูงวัย พัฒนาสังคมไทยสู่ประชาคมอาเซียน โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในงานได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดงาน และท่านรรินทิพย์ศิโรรัตน์ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน และรักษาราชการอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้ กิจกรรมภายในงานเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยผู้เข้าร่วมงานร่วมลงทะเบียนและกิจกรรมในเวทีเริ่มต้นด้วยอาจารย์สุทธิวัฒน์คำพา ชวนผู้สูงวัยทบทวนเข็มทิศชีวิต เพ่งพิศลูกดิ่งสุขภาพ จากนั้นฟังบรรยายเรื่องสมุนไพรไทยกับผู้สูงอายุ โดยดร.ปิยพรพยัคฆ์พล ชมการแสดงมโนราจากศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง การแสดงชุดลีลาการออกกำลังกาย เทิดไท้องค์ในหลวง จากชมรมผู้สูงอายุตำบลบ้านโศก อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ และชมการแสดงรำวงกงก้า จากชมรมผู้สูงอายุบานไม่รู้โรย เทศบาลตำบลสนมจังหวัดสุรินทร์ เป็นการแสดงชุดเปิดงาน ทั้งนี้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ยังได้มอบรางวัลผู้สูงอายุแห่งชาติ พุทธศักราช 2558 ให้แก่เจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ และรางวัลต่างๆ ได้แก่รางวัลบุคคล และองค์กรที่มีผลงานด้านผู้สูงอายุดีเด่น รางวัลผู้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ รางวัลชมรมผู้สูงอายุที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุดีเด่น รางวัลผู้ชนะเลิศกรีฑาและกีฬาเปตองผู้สูงอายุ รางวัลผู้ชนะการประกวดภาพวาดผู้สูงอายุ และรางวัลผู้ชนะเลิศการประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ เมื่อเสร็จพิธีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เดินเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับผู้สูงอายุ อาทินิทรรศการผู้สูงอายุแห่งชาติ นิทรรศการสิ่งประดิษฐ์เพื่อผู้สูงอายุ นิทรรศการภาพวาดผู้สูงอายุ และการออกบูธจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงแรงงาน กระทรวงสาธารณสุข องค์การเภสัชกรรม สภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดเป็นต้น ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จากการเก็บแบบสอบถามผู้ร่วมงาน 1,232 คน มีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 580 คน คิดเป็นร้อยละ 47.08 ของผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด เป็นเพศชายจำนวน 154 คน คิดเป็นร้อยละ 26.55 ของผู้ตอบแบบสอบถาม เป็นเพศหญิงจำนวน 426 คน คิดเป็นร้อยละ 73.45 ของผู้ตอบแบบสอบถาม ผู้ตอบแบบสอบถามแสดงความคิดเห็น ในประเด็นผู้สูงอายุได้รับประโยชน์และความคุ้มค่าจากการเข้าร่วมงาน วันผู้สูงอายุแห่งชาติ ในระดับมากคิดเป็นร้อยละ 88.52 ความพึงพอใจต่อรูปแบบการจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ คิดเป็นร้อยละ 87.94 ความพึงพอใจในการจัดให้มีการถ่ายทอดภูมิปัญญา คิดเป็นร้อยละ 85.94 และการจัดงานประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง คิดเป็นร้อยละ 85.39 นอกจากนั้นผู้เข้าร่วมงานยังมีความพอใจต่อการมอบรางวัล และยกย่องผู้สูงอายุ รวมทั้งผู้ที่ทำงานเพื่อผู้สูงอายุในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 84.51 มีความพึงพอใจในสถานที่จัดงานคิดเป็นร้อยละ 84.26 พึงพอใจต่อการแสดงบนเวที ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้แสดงศักยภาพ คิดเป็นร้อยละ 83.39 การอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ คิดเป็นร้อยละ 82.15 ความพึงพอใจกับการประกวดสิ่งประดิษฐ์ สุนทรพจน์ และการประกวดภาพวาด คิดเป็นร้อยละ 81.82 และการจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ สร้างความตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของผู้สูงอายุในระดับมากคิดเป็นร้อยละ 89.41 รวมถึงข้อเสนอแนะว่ากิจกรรมที่เตรียมความพร้อมประชากรเข้าสู่ประชากรผู้สูงอายุเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้แก่ 1. ให้ความรู้เรื่องภาษาอาเซียนและฝึกอาชีพ 2. ให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร 3. การให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและการอยู่ร่วมกันของประชาคม 4. การแลกเปลี่ยนและแนะนำระหว่างประเทศในประชาคมอาเซียน 5. การฝึกอบรมภาษาการสื่อสาร ขนบธรรมเนียม ประเพณี วิถีชีวิต รวมทั้งการดำรงชีพ การทำธุรกิจ การค้าระหว่างประเทศเป็นต้น สำหรับความคิดเห็นในเรื่องการจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติในปีต่อไป ควรเพิ่มกิจกรรมดังนี้ 1. การบรรยายเรื่องการดูแลสุขภาพที่ถูกวิธีของผู้สูงอายุ 2. เพิ่มกิจกรรมการประกวดความสามารถของผู้สูงอายุมากขึ้น 3. ควรเพิ่มเวลาการบรรยายความรู้ด้านผู้สูงอายุมากขึ้นเป็นต้น การจัดงานผู้สูงอายุแห่งชาติปีนี้มีข้อดีและข้อเสนอแนะที่ควรปรับปรุงดังนี้ 1. สถานที่จัดงานควรกว้างขวาง เดินทางสะดวก และมีที่จอดรถสะดวกสบาย 2. เพิ่มช่องทางจำหน่ายงานฝีมือผู้สูงอายุ 3. เพิ่มหน่วยแพทย์แผนโบราณ แผนทางเลือก และหน่วยทันตกรรม 4. เพิ่มองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเป็นต้น โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงาน ที่จะช่วยสร้างความตระหนักให้สังคม เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ เพราะผู้สูงอายุเปรียบเสมือนบุคลากรที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งในสังคมไทย ที่พร้อมที่จะถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญา ความสามารถที่มีเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่คนรุ่นหลัง สืบสานภูมิปัญญาที่มีอยู่ต่อไป จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อพัฒนาสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ และสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้สูงวัย และเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับคนทุกวัย